โอเค สวัสดีทุกคนนะครับผมบิงเช่นเคย ก่อนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมจะมารีวิวไคจูที่เพิ่งถูกรีโมเดลมาใหม่สดๆร้อนๆผมนะ ซึ่งก็ไม่ใช่ตัวอะไรที่ไหนมากผม นั่นคือเจ้า MFS 3 Type 3 Kiryu ผมนะ หรือไคริวหรือคิริวของปี 2003 ผมนะ โอเค ขอเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามารีวิว skill มันเลยดีกว่าผมนะ โอเคนี่คือหน้าตาเจ้าคิริวที่ถูกรีโมเดลมาใหม่ผมนะ เราก็จะประมาณนี้ ก็เรียกว่ามีความเหมือนในหนังมากขึ้นกว่าเดิมเยอะผมนะ ลวดรายละเอียดที่คือเหมือนในหนังเด้ผมนะ เราดูที่ส่วนไหล่ผมนะ ตอนนี้จากโมเดลเก่าที่จะมันเป็นสีฟ้าผมนะตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นสีเงินเหมือนกับสีตัวของคิริวเลย แล้วก็จะโน้มมาด้านหน้าผมนะ ส่วนตรงมือเขาก็จะมีเหมือนเป็น ไออุปกรณ์สำหรับยิงเรียวกันกับไว้สำหรับ ใช้เมเซอร์เบดผมนะ ส่วนตรงมือด้านขวานี่จะเป็นความพิเศษกว่าด้านซ้ายผมนะ จะสังเกตว่ามันจะมีกรอบหุ้มมากกว่าด้านซ้ายผมนะ อันนี้อธิบายอีกที ส่วนตรงดวงตาก็จะมานี้ ก็จะเป็นดวงตาสีเหลืองแล้วก็มี ขีดเส้นลงจากดวงตาลงตรงแก้มผมนะ เพื่อว่ามันเหมือนกับว่ามันกำลัง ร้องไห้มามันสีเลือดผมนะ โอเคเราไปช่วงในปากมันดีกว่า ถ้าสังเกตตรง ฟันมันดีๆผมนะ ฟันมันจะเหมือนเป็นฟันของ ก็อดซิลล่าของเหมือนฟันโครงกระดูกก็อดซิลล่าผมนะ ถ้าดูที่ฟันมัน ซูมเลยไหม เห็นผมไหม ความเป็นคล้ายกับฟันของก็อดซิลล่าผมนะ ส่วนตรงครีบหลังก็จะประมาณนี้ ส่วนตรงหางครับก็ถือว่า smooth ออกมามากการขยับ เห็นไหมฟันก็จะประมาณนี้ ส่วนตรงอกครับผมนะก็เหมือนในหนังมากขึ้น แล้วก็มีสัญลักษณ์ MFS 3มานี้ผมนะ ไปเนาะกับโมเดลของมัน แต่ไปที่แอนิเมชันเลยดีกว่า แอนิเมชันในการเดินผมนะ แอนิเมชันการเดินถือว่าสวยมากเลยผมนะ ดู smooth ออกมามากอะ โดยเฉพาะส่วนหางนี่คือแบบพลิ้วไหวมากๆด้วย ส่วนหางนี่คือแบบพลิ้วไหวสุดแล้วมั้ง ก็จะเป็นการอ้าปากด้วยผมนะก็จะเห็นฟันชัดเจน แล้วก็แอนิเมชันในการวิ่งผมนะ ตอนนี้ การวิ่งถือว่าไวอยู่ผมนะ ส่วนหางก็จะกวัดแกว่ง smooth ออกมามากผมนะ เรียกเขาสนใจรายละเอียดมากๆเลย เราขยับเข่าอาจจะดูแปลกๆหน่อยผมนะอาจจะดูขัดตานิดนึง แต่ไม่เป็นไร ต่อไปมาแอนิเมชันการเคลื่อนที่ใต้น้ำ เสียงดังเกิน ตอนอยู่ใต้น้ำ ตอนเวลาว่ายน้ำอยู่เฉยก็จะมานี่ผมนะ ก็จะมีเอฟเฟกต์ก็จะมีประกายสายก็จะมีเอฟเฟกต์สายฟ้าตรงตัวแล้วก็ตรงหางผมนะ ส่วนตอนเคลื่อนที่ก็จะมานี่ ก็จะเป็นการสะบัดหางครับผมนะแล้วก็จะเอียงตัวตามที่เราหัน โอเค เรามาดู skill มาเลยดีกว่ามา skill ที่หนึ่ง ก็จะเป็นการใช้มือข้างขวา ชกเป็นการใช้มือข้างขวาอัดผมมาแล้วก็ใช้มือข้างซ้ายตบ นี่ผมมา ชกแล้วก็ตบมานี่ ต่อ skill ที่สอง ก็เป็นการเปิดใช้งานไอพ่นตรงปืนใหญ่ตรง ปืนที่อยู่ที่ไหล่แล้วก็ จะมีการเปิดตรงแผ่นนี้ที่ขาด้วยผมไหม การเปิดใช้ไอ้วะ jetpack ผมไหมดูอีกที นี่ผมไหม รู้สึกว่าด้านในนี้เหมือนว่าจะเป็น ด้านในเหมือนจะเป็นเนี่ยผมไหมเป็นเหมือนไอพ่นติดที่ขา ก็จะประมาณนี้เลยผมไหม ฟับประมาณนี้เลย เอามา skill ที่สาม มือข้างขวาก็จะเปลี่ยนเป็นสว่านทำให้สับเจาะ ซึ่งท่าสามนี่ก็ความพิเศษคือมันสามารถกดค้างได้ผมไหม เดี๋ยวเรามาดูกัน ท่าสามต้องกดค้าง เดี๋ยว อันนี้ ก็จะหมุนนานขึ้นผมไหม แล้วก็จ้วงไป แล้วก็ไอ้ท่าสามนี่จะทำให้ศัตรูติดสถานะไฟด้วยผมไหม ติดสถานะไฟด้วยท่าสามเนี่ยตอนกดค้างนะ ต่อไป skill ที่สี่ เรียวกันผมไหม จะ โอ้อะไรวะเนี่ย โอเค กลับมาแล้วเมื่อกี้เนี่ยหลุดเฉยเลยผมนะโอเคเราดู skill ที่สี่กัน skill สี่ครับนะก็ไม่ใช่ว่าเรียวกันประมาณนี้ เป็นการยิงกระสุนออกจากข้อมือทั้งสองข้างผมนะ ซึ่งเห็นมาดูเบาๆเดี๋ยวจริง damage แรงผมนะท่านี้ ต่อไปผมนะ skill ที่ห้า Maser Bolt หรือ Twin Maser Cannon ตอนนี้ ก็จะเป็นการอาปากแล้วก็ยิงเมเซอร์ออกจาก เมเซอร์ออกมาผมนะ ส่วนเจ้าคิริก็จะมีท่าพิเศษคือท่า V ผมนะ ท่า V เวลากดใช้ปุ๊บก็จะมานี้ จะเป็นการกระโดดไปข้างหน้ามานี้ผมนะ เดี๋ยวดูอีกที วันนี้ผมนะ โอเค ส่วนท่า P คืออะไรท่า P ก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดถูกไหมผมกดใช้ปุ๊บ วันนี้ผมนะก็จะเป็นการ แบบกำมันนิดเดียวก็เปลี่ยนโหมด ไอ้ท่า1 2 3ไม่เปลี่ยนนะแต่4กับ5จะเปลี่ยน โอเคเราดูท่าที่4ตอนกด P ดีกว่า ท่า4นี่ผมนะ ก็จะเป็นการยิงขีปนาวุธออกจากพื้นที่ไหลทั้งสองข้างผมนะ วันนี้เลย ต่อไปมาท่าสุดท้าย Triple Hyper Laser Cannon ก็เป็นการยิงเลเซอร์3เอาจากโอ้โหมา ซึ่ง รู้สึกว่า ไอ้ท่าคำรามของ ไอ้ท่าคำรามทั้งสองหมวดมันจะไม่เหมือนกันเลยนะ เช่นท่าคำรามของหมวดนี้ผมนะ ท่าคำราม R อันนี้ผมนะ ต่อไปท่าคำราม T วันนี้ ต่อไปลองกด P ดิ ท่าคำราม R เออว่ามันไม่เหมือนกันจริงด้วยผมนะท่าคำราม เดี๋ยวท่าคำราม T ดิ ถ้าคำรามทีทั้งสองหมวดก็ไม่เหมือนก็เหมือนกันเลยผมนะดูไม่ต่างกันมาก ส่วนไอหลอดนี่คือหลอดไอ้นะ MFS 3นี่คือเป็นหลอดที่ เมื่อถ้าเราเลือดน้อยไอเล่นจะลดทำไมแล้วก็จะเปลี่ยนแล้วหมวด Berserk เดี๋ยวเอาไว้รีวิวทีหลังผมนะ อ๋อแล้วก็เจ้าตัวนี้ก็มี Absolute Zero ด้วยผมนะซึ่งเวลาใช้ Absolute Zero ก็คือต้องกด P ไปเรื่อยผมนะ กดไปเรื่อย เนี่ยผมนะประมาณนี้ ก็จะมี1 2 3 4ผมนะ ซึ่งถ้าเราจะเปลี่ยน Absolute Zero ต้องกด1กับ4ผมนะ2ก็จะเป็นการเปลี่ยนสีดวงตา3ก็จะเป็นการใช้โหมด Berserk ผมนะ เดี๋ยวลองดู2นี่กัน กด2ถ้ารอไปสักแป๊บหนึ่งก็จะเปลี่ยนมันก็จะเปลี่ยนสีของดวงตาผมนะ โอเค ส่วนอันนี้ครับผมนะมันจะค่อยๆเปลี่ยนสีดวงตาเนี่ยจากสีเหลืองก็เปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้ว ต่อไหม1กับ4 1 4แล้วก็กด P อีกครั้ง เนี่ยผมนะ โอ้ตอนนี้ตาเปลี่ยนเป็นสีฟ้าแล้วเนี่ย มันก็จะเปลี่ยนเป็น Absolute Zero ผมนะ เดี๋ยวดู Absolute Zero เลย Absolute Zero ปึ้ม นี่ผมนะ แล้วก็อย่างนึงคือไอ้อสูซิโร่ของโมเดลใหม่นี่คือมันจะไม่เสียเลือดด้วยผมนะ คือตอนที่เราจะยิงไปไงเลือดก็จะไม่ลดผมนะ แต่เราเสียชาร์จแล้วก็รอ cooldown แทนผมนะ ก็ถือว่าไปได้ค่อนข้างดี โอเค เรามาดูโหมดสุดท้ายมาเลยดีกว่าผมนะ นั่นคือ โหมดนี้ผมนะ โหมด Berserk วิธีใช้โหมด Berserk ก็มีอยู่2วิธีผมนะ ก็คือเรากด P ไปแล้วก็ใช้ไอ้โหมด3เนี่ย แล้วก็หรือก็รอให้เราเลือดต่ำกว่า 2,000 ผมนะมาถึงจะบทว่าใช้นานเดี๋ยวมาดูดีกว่า เนี่ยผมนะ ก็จะมีระยะเวลาประมาณนี้ ตรงนี้ผมนะ มันก็ใช้ปุ๊บตาแล้วก็จะเปลี่ยนสีแดงแล้วก็จะมี เอฟเฟกต์ออกมา ส่วนท่าโจมตีก็เหมือนเดิมเลยผมนะ ก็ไม่ต่างจากท่าโจมตีปกติมาก เห็นไหม มันก็จะมีระยะเวลาบอกตรงนี้อยู่ผมนะ ซึ่งพอระยะนี้หมดปุ๊บ โหมด Berserk ก็จะคลายออกมา ซึ่งจะถามว่าโหมด Berserk มันจะเพิ่มอะไรผมไหม โหมด Berserk เนี่ยถ้าที่ผมดูไหม นอกจากเป็นการ buff damage แล้วก็จะเป็นการ buff ให้ จะทำให้เรานั้นมี speed ในการวิ่งที่ไวขึ้นด้วยผมนะ ซึ่งก็ ปานี้ผมนะ สำหรับเจ้า Kiryu Type 3 ก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างคุ้มค่าเลยผมนะกับการที่รอ มัน remodel ผมนะ เรียกว่า remodel ปุ๊บนี่คือเก่งกว่าโมเดลเก่าเยอะผมนะ ก็ถือว่า คุ้มค่าจริงสำหรับการที่เอารอคอยมาระยะเวลาอย่างยาวนาน ซึ่งถือว่า skill ต่างก็ถือว่ากดใช้ง่ายผมนะถ้าเรา combo ได้คือถือว่า combo ได้ดีเลยทีเดียว จะว่าไปในโหมด Berserk เสียงคำรามจะเปลี่ยนไหมวะเนี่ย เรามาดูดีกว่าว่าไอ้โหมด Berserk เสียงคำรามจะเปลี่ยนไหมผมนะ โอเคมาดูซิว่าโหมด Berserk เสียงคำรามจะเปลี่ยนไหมผมนะ เสียงคำรามจะเปลี่ยนไหม เสียงคำราม R เสียงคำราม T มันเหมือนจะไม่เปลี่ยนเลยนะ รู้สึกว่าเสียงคำรามนี่จะไม่เปลี่ยนเลยผมนะ เสียงคำรามนี่คือไม่เปลี่ยนเลยผมเหมือนกันเด๊ะ แต่อาจจะเปลี่ยนนั่นแอนิเมชันเล็กน้อยผมนะ หรือก็อาจจะไม่เปลี่ยนเลย ก็ประมาณนี้ผมนะ สำหรับเจ้า Kiryu Type 3 ผมนะ ก็ถ้าใครชื่นชอบอย่างนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมนะหรือใครชอบมากก็กด subscribe ด้วยผมนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องผมนะผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมและเจ้า Kiryu ก็ตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ